สวัสดีค่ะ วันนี้จะมีรถตู้ วี ไอ พี มานำเสนอหนึ่งคันค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถครอบครัวขนาดใหญ่ ที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลที่ให้ความประหยัดอีกด้วย และยังมาพร้อมกับชุดแต่ง เอ บี ที ทั้งคันนะคะ และที่สำคัญค่ะ คันนี้ค่ะ เลขไมล์น้อยเลขไมล์แท้ นั่นก็คือคันนี้เลย Volkswagen Caravelle ปี สองพันสิบสี่ นั่นเองค่ะ และคันนี้นะคะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล สองพัน ซีซี Bi Turbo Intercooler ที่ให้พละกำลังสูงสุดถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้ากันเลยค่ะ เฉลี่ยอัตราการสิ้นเปลืองนะคะ ก็อยู่เพียงแค่ สิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรเท่านั้นค่ะ ในเรื่องของการดีไซน์ก็หรูหราพรีเมียมทั้งคันนะคะ เดี๋ยวมาชมที่ด้านหน้าก่อนเลยค่ะ เริ่มจากไฟหน้าค่ะ เป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์ bi-xenon มาพร้อมกับ Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี ในส่วนของด้านล่างมี Parking Sensor ด้านหน้ามาให้ทั้งหมดถึง สี่ จุดด้วยกัน แล้วก็ในส่วนของกระจังด้านหน้าเขาจะมีเส้นสายที่ตัดคาดกับเส้นสายโครเมียมนะคะ เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถนั่นเองค่ะ มาต่อกันที่ด้านข้างนะคะ ในส่วนด้านล่างมาพร้อมกับล้ออลลอยขนาด สิบเจ็ด ค่ะ ถัดกันมานะคะ กระจกมองข้างเป็นกระจกพับไฟฟ้าค่ะ และก็ตัวบอดี้ของเขามาด้วยสีขาว ซึ่งริ้วรอยนอกคันนะคะ คันนี้คือน้อยมากๆ ประวัติพลิกคว่ำจมน้ำไม่มีอย่างแน่นอน และความพิเศษของเขานะคะ ประตูของเขายังเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองฝั่งด้วย สามารถเปิดผ่านมือจับหรือเปิดผ่านรีโมทตรงนี้ก็สามารถใช้งานได้สบายๆเลยนะคะ หรือจะ control ผ่านตรงในส่วนด้านหน้าคนขับก็ได้เช่นกันค่ะ ขึ้นลงสะดวกสบายภายในคือสวยมากๆ เดี๋ยวไปชมกันต่อที่ด้านในกันเลยค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะจะมาอยู่ภายในห้องผู้โดยสารด้านหน้าบอกเลยนะคะ ว่าคันนี้เขาหรูตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะคะ โดยเฉพาะเบาะของเขามาด้วยเบาะชุดแต่ง เอ บี ที ทั้งคันนะคะ คือเท่แล้วก็เบาะเนี้ยบสุดๆเลยเป็นเบาะหนังสีเทานะคะ สลับกับตัดคาดกับสีดำเป็นทรงสปอร์ตเท่แล้วก็มีรูระบายอากาศมาให้ด้วย ในส่วนของคอนโซลด้านหน้าตรงนี้นะคะ ก็จะมีออปชันต่างๆมาให้ไม่ว่าจะเป็นระบบนำทาง หรือว่าหน้าจอนะคะ สามารถเข้ามาดูเมนูต่างๆได้ ถัดกันมาจะเป็นในส่วนของปุ่มปรับแรงแอร์นะคะ เป็นแอร์แบบ Dual Zone แยกซ้ายขวาอิสระค่ะ สามารถปรับแรงลมปรับทิศทางของแอร์ได้นะคะ ในส่วนของเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ ดี เอส จี เจ็ด Speed นั่นเองค่ะ และคันนี้ยังสามารถ control เปิดประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองฝั่งจากด้านหน้าตรงนี้ได้เลยนะคะ ในส่วนของด้านหน้าตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นพวงมาลัย power นะคะ แล้วก็ไมค์ เลขไมล์น้อยเลขไมล์แท้นะคะ ด้านบนค่ะ มี moonroof มาให้ด้วยเพิ่มความหรูหราเพิ่มความโล่งโปร่งสบายให้กับภายในห้องผู้โดยสารด้านหน้าได้อย่างดีเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันต่อที่ด้านหลังเลยค่ะ ว่าจะสวยงามน่าใช้เหมือนด้านหน้าไหมไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเจ๊มาอยู่ภายในห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ คือกว้างมาก และรู้สึกโล่งโปร่งสบายนะคะ เบาะของเขาก็นั่งนุ่มนั่งสบายสุดๆเลยและที่สำคัญเขายังมีออปชั่นเด็ดมาให้ด้วย คือเป็นเบาะปรับนวดได้ด้วยนะคะ สามารถปรับระดับความแรงได้อีกด้วยค่ะ แล้วก็ปรับพนักพิงได้นะคะ เพื่อให้ นั่งได้สบายนะคะ ในส่วนของเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ตรงด้านหน้าตรงนี้นะคะ ก็มีกระจกกั้นมาให้ถึงสองชั้นเลย แล้วก็มีทีวีมาให้ด้วยนะคะ และเป็นจอทีวีขนาดใหญ่เอาไว้ดูหนังเพลิดเพลินตลอดทุกการเดินทางเลยค่ะ แล้วก็ด้านบนนะคะ ก็จะมีแสงไฟมาให้นะคะ เพื่อเพิ่มบรรยากาศนะคะ แล้วก็มีแอร์ราวมาให้ทั้งคันเลยค่ะ บอกเลยว่าใครที่ได้คันนี้ไปคุ้มสุดคุ้มอย่างแน่นอน และราคายังมาในราคาเบาๆเพียงแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ และที่สำคัญคันนี้ก็ผ่านมาตรฐานการตรวจสอบจากเครื่องมือที่ได้มาตรฐานเรียบร้อยนะคะ เครื่องยนต์เครื่องเกียร์สมบูรณ์พร้อมใช้งานถ้าใครที่อยากจะมาเห็นคันจริงๆ ก็สามารถเข้ามาชมรถ เข้ามาทดลองทดลองขับกันได้ทุกวันที่ Open Road นะคะสำหรับวันนี้เจี๊ยบก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
คิดถึงรถ คิดถึงเรา